ครับหวัดดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับกาวันนี้ตามมาแลพี่หลวงจงนะครับวันนี้พี่หลวงจงกาบอกกันตรงๆนี่พี่น้องพี่หลวงจงมาสั่ง อ่าลาบส้มตำข้าวผัดพี่น้องเออแล้วก็ต้มแซ่บพี่น้องแล้วก็ก็ย่างกับนานๆที่พี่น้องเนี่ยเลยนะครับ นี่ก็ย่างกับ การนี่ลาบพี่น้องเออแล้วก็นี่ข้าวผัดกับ แล้วก็นี่ต้มแซ่บกับ แล้วก็พี่หลวงจงสั่งส้มตำปูปลาร้ากับแล้วก็ข้าวเหนียวดำพี่น้องเออ แล้วก็ปักนอกครับพี่น้องตามมาเลยครับ พี่หลวงจงเอาส้มตำก่อนว่าพี่น้อง อากาศลมรื่นดีพี่น้องเออวนนูจ้าเลยอีตกไปแล้ว ลงเลที่ครับ อืมอืม อืม ข้าวเหนียวดำละเอียดพี่น้อง อืมอืม ลงเล่ลาบกับพี่น้อง อืมอืม อืมอืม ปังนอพี่น้อง ลงเล่ต้มแซ่บดีครับ อืมอืม เหนียวดำน่ากินพี่น้องยวบยวบไปเลยครับ ลงเล่แล้วที่พี่น้อง อืมอืม อืมอืม ไก่ย่างครับ อืมอืม อืม ลงเล่กาปัดดีพี่น้อง ร้านนี้นี่คิดครับ อืม คนกำลังมาแล้วพี่น้องเออ เล่แล้วนี่ครับ อืมอืม กุ้งครับพี่น้อง อืมอืม ลาบกับ อืมอืม ข้าวเหนียวดำพี่น้อง อืม อืม ตักต้มแซ่บไปนิดพี่น้อง อืม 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 อืมอืม อืมอืม ยวบยวบเลยพี่น้องนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกด ใจกดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ อืมอืม อืม ก็แน่พี่น้อง